สวัสดียามเย็นครับผมวันนี้ก็ภารกิจหลายอย่างนะครับตีเหยื่อปลอมแล้วก็ตกปลาแล้วก็ปักเบ็ดด้วยนะครับก็เลยเพิ่งจะมาดูนี่แหละนะครับตะคัดนะครับ มาเรามาดูกัน
ดูดิทุน
ดูเฉยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอีกทีก็ช็อตนี้ไม่มีอะไรมากนะเราถ่ายให้ดูที่มีปลาเฉยๆนะครับเพราะว่ามันมืดด้วยมันก็มองไม่ค่อยชัดด้วยนะครับ
ไหน
มีไหม ใส่กลางวันจะแห้ว เดี๋ยวต้องปลดให้มันกองพื้นเหมือนเดิม
ปลา
มีเหรอ โจโห โธ่เจ็ดเซนเรา กระสูบน้อยปล่อยไปเลยเล็กเกิน เล็กมากเลย
อ๋อเป็นเยอะสนม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมพายเรือนะ
อะไร
<laughs> อ้าวผืนแรกไม่ได้ใช่ไหมได้ตัวเดียวกระติ้วเดียวปลาเหยื่อ <laughs> มาดูผืนต่อไปนะครับ สิบเซนครับ ฮะ จริงป่ะ นี่ห่วยนะ โอ๊ตบอกว่ามีปลาดึงนะ เฮ้ยจริงด้วยปลาแล้ววะเฮ้ยมีน้ำหนักด้วยมีน้ำหนักด้วย
ปลาอะไร
ปลาอะไรเฮ้ยปลานิลเว้ย
ปลานิลน้อย
มีปลานิลย่างแล้ว
ปลานิลน้อย
<laughs> ปลานิลน้อยน้อยไม่น้อยนะตรงนี้ใช้ได้อ่าเดี๋ยวดูนะครับให้โอ๊ตปลดก่อน มันลำบากหน่อยเพราะว่าผมต้องถือไฟด้วยเดี๋ยวตอนเช้าค่อยดูชัดๆแล้วกัน
น่าจะเป็นปลาว่าตะขับ
เดี๋ยวตอนเช้าผมเป็นคนปลดเอง
ตะขับตัวเท่านี้
เนี่ยปลาหมอตะกับตัวนี้ได้เหรอ
โอ้โหน้ำ
ไซส์นี้ไซส์นี้กี่ขีดสี่สาม
ไหน
เนี่ย
หกขีดแล้ว
นี่หกขีดเหรอ อ่าโอ๊ตบอกหกขีดนะผมว่าครึ่งโลแค่นั้นแหละ นี่ครับ หมอตะกับที่นี่ก็ตัวเท่านี้นะครับ เรื่องจริงเดี๋ยวอาจจะมีให้ดู ป่ะ
คนซิ่ง
หัวตะหัวตะคัดก็ได้แล้วหนึ่งแต้มครับแจ่มไปเลย
ก็บอกมันดึงปึ๊ด
พืชละตัว
อืม
<laughs> โอเคผืนนี้ไม่ใช่สิบเซนนะสิบสองเซนผมลืมไปได้หนึ่งตัวนะไปดูสิบเซนต่อ ข้างหน้านู้น
เฮ้บ สถิติมาแล้วนะพืชละตัว
<laughs> น่าผืนนี้ยังไม่มีเลย
นี่ไง
นี่ไงได้แล้ว
ปลาฉลาด
อ่ามาแล้วครับผมผืนละตัว <laughs> ปลาฉลาดไซส์เมื่อเช้านะแล้วก็เมื่อกี้ได้ไปตัวนะไซส์นี้แหละแล้วน้องน้องมาเก็บไปนะไม่รู้พื้นไหนก็ไม่รู้ น้องมาตีกระปอมแล้วก็เก็บไปเบนซ์นะครับ ตัวเท่ากันนี้แหละที่ได้ตอนกลางวันนั่นแหละ ตอนนี้ก็เท่ากัน สามแต้มแล้วฉลาด
ดีมาก
ติดสิบเซนเมื่อเช้าก็ติดสิบเซนใช่ไหม
โอเค
เออสงสัยจะสิบเซนเหมือนกันละมั้งที่ได้ไป
โอ้ฝั่งนู้นขึ้นเยอะนะที่ไปตีเหยียบปอมไม่เย็นอะ
โอ้โหแมลงเยอะครับ นี่นี่ฉลาดใส่ใส่เมื่อกลางวันนี้แหละโอเค
สามตัวไม่ขาดแน่โล
ทำตัวโลฟูกมันหยุด
นี่ไงอีกตัว
เหรอ ไม่ใช่เพื่อนละตัวปลาอะไรฉลาดเหมือนเดิม ตัวนี้เล็กกว่านิดนึง อ่ะรวมๆแล้วสี่ตัวโลโลกว่าแล้วแหละ ฉลาด โลกว่าแล้วสี่ตัวนะครับ เจ็ดสิบเซน
ติดตาเดียวด้วย
เอ่อทำลายสถิติไว้อันนี้
มีตาดึงนะเมื่อกี้เลย
พื้นนี้ มีก็
นี่ไงปลาฉลาด
ฉลาดอีกแล้วครับผมอีกหนึ่งแต้มตัวเท่ากับตัวเมื่อกี้เลย เออสิบเซนได้แต่ปลาฉลาดว่ะพื้นนี้ ชึบ
ดี
เออก็ดี <laughs> เนื้อดีเนื้อดี ต้องใช้ผ่านกรรมมาวิธีการขูดสักหน่อย
บด อืม มันป่านะ
อ้าวติดปลาฉลาดอีกแต้มนะครับผม
มันหมายเรื่องอะไรมันดึกๆอืมแมลง
แมลง แมลงเยอะอ่ะ พื้นนี้ได้สี่ตัวเลยเหรอ ฉลาดสี่ตัวนะครับ แมลงแมลงโอ้โหแมลงเพียบ สี่ตัวนะ สี่ตัวตอนเรามากู้นี่ครับแล้วก็เมื่อกี้น้องเก็บเป็นหนึ่งตัวเป็นห้าตัวนะครับแล้วก็ แล้วก็เมื่อตอนที่เรามาลงนะครับที่ถ่ายดูตอนเมื่อสายๆนะนี่อีกตัวหกตัวนะครับสำหรับสิบเซนได้ปลาฉลาดหกตัวนะครับ
เฮ้ย นี่ปลากระสูบด้วยเนี่ย
ไหนตัวน้อยอ่ะ
<laughs> ตาย
สุบน้อยตายแล้วด้วยอ่ะ โอเคครับผมไม่ไหวแล้วแมลงเยอะปิดไฟก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับมาดูตะคัดอีกทีนะครับผมคืนนี้ไม่ดู ไม่ไหวสู้แมลงไม่ไหวแบบแบบแบบ
นี่ตัวเนี้ย
ไหน
<laughs>
อ้าวโธ่
ไม่ว่ามันติดเป็นปั้นเนี่ย
เป็นปั้นเลย ดึงไปติดต่อมาเลยครับ อ่ะเจ็ดตัวนะผืนนี้นะครับ สำหรับ วันนี้นะเจ็ดตัวปลาฉลาดนะครับเป็นๆทุกตัวนะครับ ตัวนี้ตายใช่ไหมเป็น
ไม่ไม่ตายสักตัว
ไม่ตายสักตัวเลยเจ็ดตัวนะครับ
เพิ่ง มันเพิ่งจะติดหมดเลย
โอ้โหรวมๆนี่สองโลกว่านะปลาฉลาดนะแจ่มไปเลยครับสิบเซนเราแต่ตรงนี้คาดละนาวเลย คาดละนาวเลยนะช่วงนี้นะครับเพราะว่าทุ่นมันหายไปลูกหนึ่ง ไม่รู้หลุดไปไหนก็ไม่รู้
ติดเยอะไง
หลุดไปไหนก็ไม่รู้ เออวางไว้เนี่ย วางมันจมๆไว้นี่เนี่ย ปลามันดึงหลุดไง โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาชมกันต่อนะครับผมโหหมานมากเลยสิบเซน ปลาฉลาดล้วนๆ
ว่ามาหาจะแบบนี้แหละแต่รถ คนเขาถึงน้อย
สวัสดียามเช้าครับผมมาดูผลงานกันดีกว่ารู้สึกว่าจะติดเยอะละ
เก็บทั้งไหนเนี่ย
ฮะเดี๋ยวดูก่อนดูเดี๋ยว อันนี้ได้ไหม
นี่ถ้าเก็บเก็บตรงทุนนี่ป๋าติดที่ทุนเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะคำนวณก่อนมันย้อนแสงไปเริ่มจากนู้นดีกว่ามั้ง
เริ่มไกลแล้ว
เก็บสิบสองมาก่อนเก็บสิบมาก่อน เดี๋ยวนะมงคลเป็นคนเก็บ มงคลเป็นคนยกดูยกดูเฉยๆยังไม่เก็บนี่แหละถูกแล้วยกดูเฉยๆก่อน
โอ้
อ่ะ เพราะเราต้องยกดูก่อน
ดูดิทุนกับจมเลยนะป่าติดนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวยกดูตรงนี้เลยแล้วกันแล้วก็ไปนู่นแล้วผมก็เก็บกลับมาทีเดียวนะครับเราก็ยกยกเก็บก่อน ยกเก็บปลาก่อน มีไหม
ขาดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
เนี่ยขาดไปแล้วเนี่ย
หลุดไปเลยเลย
ก็บอกมันติดตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อเหรอเอาไว้ก่อน ไป
ดูดิมันเออ
โอ๊ตพายนำเดี๋ยวยกเองมันย้อนแสงเดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยวให้โอ๊ตพายนำเนี่ยผมยกดูเฉย มาแล้วครับผมแต้มแรกของเราเจ็ดเซนปลาฉลาดนะครับ โถตัวกระติ้ว
ไม่ใช่สิบเซนนะ
ไม่ได้ว่ะโอ๊ตย้อนแสงว่ะ มองไม่เห็นอะ ไปแล้วไม่ห่วงนู้น แต่ก็ต้องเก็บเลยดีกว่า สับทีก่อนนะครับย้อนแสงมองไม่เห็นแน่ มีกล้องมันจะมืด
ยังไงก็ไม่เห็น
เราเราจะลดตรงนี้เลยหรือเปล่า อึ๊บเออ อ่า โอเค
ท่าน
เจอแล้วอ่ะมา เฮ้ยติดปลาครับผม
กระสูบ
โอ้โหเน่าอย่างเนี้ย
อย่างติดเมื่อเช้านั้นแหละ
เหรอ อ่ะนี่ครับแต้มที่สอง กระสูบ เออยังดีอยู่ เฮ้ยเฮ้ยปลาดึงไว้ปลาดึงไว้ปลาดึงไว้
ดึงที่มันดึงอยู่
มีปลาดึงมีปลาดึง
นี่ไงปลาตะเพียน
ไหน เฮ้ยมีปลาตะเพียนด้วยว่ะ เมื่อวานผมไปนั่งตกชิงหลิวตรงนู้นดูนะ ไม่มีปลากินเลย
มันติดแน่นว่ะ
มีตะเพียนมันน่าจะกินเบ็ดเรามั้งไม่กินเลย ไอ้ ตะเพียนนะครับผม
เมื่อในนั้นเลยแก้มช้ำเลยกระสูบดูดิมันสั้น
มาลุ้นว่าจะได้สร้อยนกเขาป่ะเขาแล้วเอาไปทอดกินตัวสองมืออะ
ๆเนี่ยคุณลุงน้องเนาะ ตบแตบตบแตบ
ตึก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 ิตึกตึก
เอาออกไปข้างนอกด แล้วใส่ไว้ในเรือไหม
ตึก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  นี่แค่นี้ถึงพื้นเลยนะเนี่ยดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดขึ้นมาเลยเนี่ย อ้าวได้แต่ปลา ได้แต่ครับปลา
นี่ไงที่ทุนนี่แหละ โอ้มงคล
นี่เหรอ เนี่ยสร้อยนกเขามาแล้วครับ
ตัวต้อย
ตัวแค่นี้ยังไง พอดีตาเนี่ยมันพอดีตา คราวที่แล้วมันตื้นตะคัดหรือไงมันเข้ามาติด พื้นนี้มันจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับจากนู้นมา ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้สึกไม่ยาว เฮ้ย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  เป็นปมอ่าปลาอยู่นี่ตรงนี้
ปลายบ้า
พันซะอันนี้ปลา บ้าเหรอ
บ้า
โอ้มีสบ้าด้วยว่ะ
พูดทีเดียวก็ได้
นี่ทำไงขี้ตา
ถอย ถอยหลัง
<laughs> สบ้านะครับ แต้มห้าแต้มแล้วนะครับผม
เออ
ห้าแต้มแล้วปลาน้อยๆไม่ได้ตื่นเต้นเดี๋ยวไปดูสิบสองเซนสิบเซนนะตื่นเต้นแน่โอ้ปลาฉลาด
นับไม่ดี นี่ไง
ปลาตองครับเจ็ดเซนตัวแค่นี้แหละ เอาไหม
เอา
เอา
เออ
<laughs>
ปลาถ้ามาปลาเปล่า
ตองเจ็ดเซน
ต้องใส่ต้องใส่สิบเซนหมดนี่รอย
กล้องน้ำกล้องติดน้ำเปล่า
นี่มันรอยมันหลุดไปแล้วนะที่มือ
กล้องติดน้ำไหม ปลา
รอยมันหลุดไปแล้วเนี่ยป่า
เฮ้ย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 โอ๊ตอะไรวะ
กระสูบ
แรงดีแท้ละ
เนี่ยรอยมันหลุดไปเนี่ยเป็นปั้นเลยนะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เหรอไอ้กระตุกตัวแค่นี้ละมั้ง
โอ้ยไม่หลุดมันขาดบางคน ขาด
พลาดเลยเหรอ
ขาดไอ้บ้า
นี่สบ้าแรงดีแท้
ก็แสดงว่าเยอะนะ
เออ
งวดที่แล้วเราก็ได้
การปลดแบบง่ายครับ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ถอยได้ก็ถอยถอยไม่ได้ก็ฉีกตา
ตั้งกันน้องไอ้นี้แล้ว มันน่าถอยหลังได้นะ
ถอยได้อันนี้ถอยได้
เพิ่งจะติดไปเช้า
สบ้าครับแรงดีแท้
อืม รุ่นนี้ก็ เกือบครึ่งโลเนี่ย
หนักกระดูกมันเลยดิ
เนื้อมันเยอะนะ
กระดูก
เทียบกับปลากระสูบดินะ
นี่ปลาสบ้านี่ก็พอๆกับยี่สกนะครับตัวเล็กเนี้ยก้างฝอยเยอะมาก
ก็มาตระกูลเดียวกันนั่นแหละ
ฮึบ
ตัวนี้ตัวใหญ่
ฮึบ อ่านี่ยายน้อย
รอยขาดไป
คาดไปเลย
ขาดก็มีรุดก็มี
แก๊งมันไง เดี๋ยวแก๊งพาคาดหรือเปล่า
เนี่ย
เฮ้ยนี่ เฮ้ยรอบนี้มีแต่เพียนว่ะอ่ะเอาไป
เพียน ลุงได้เยอะแยะมาตะเพียนนะ
พันเยอะเกิน ฮึบ เออว่ะผิวน้ำไม่ได้สร้อยนอกเข้าเลยอ้าวสุดแล้ว
สุดที่
สุดแล้วครับผมมีแค่นี้แหละ ไม่ถึงไม่ถึงผืนก็ได้แค่นี้นะ
ไป
รอบที่แล้วเรามาแบบมั่วๆนะแต่วางถึงพื้นเลยเพราะไม่มีทุ่นไม่ได้เตรียมทุ่นมา
ติดเพียบ
ติดเพียบ <laughs> โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนะครับ ไม่เป็นไรวันนี้เราเน้นปริมาณนะครับเราตะคัดมาเยอะสามผืนนะครับ ต่อไปก็เป็นสิบสองเซนนะครับซึ่งอยู่นู่นครับเมื่อคืนเรามาเจอปุ๊บก็ได้ปลานิลมาหนึ่งตัวนะสิบสองเซนนี้
หัวเดียวเลย
หัวเดียวด้วย
ขาวขึ้นเต็มเลย
อ่าพลาดเยอะ
มันไม่ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกก็ติดเดี๋ยว
อ๋อมาสิบสองเซนนะครับผืนนี้ จะมีอะไรโดดเด่นหรือเปล่า สิบสองเซนกันเลยเชียว ซึ่งก็มีความลึกทั้งหมดสี่เมตรนะผืนนี้
ซึ่งเมื่อวานปลาติดตรงเนี้ย
ซึ่งเมื่อวานปลาติดตรงหัวเลย คืนนี้ คืนนี้ผ่านไป
ผ่านไปหนึ่งคืน
ผ่านไปหนึ่งคืน ไม่เห็นมีอะไรเลย สิบสองเซนเน้นคุณภาพ ตั้งแต่ซื้อมามันก็ไม่กินปลาเท่าไหร่นะสองเซนเนี่ย
แสดงว่าไม่ดี
โอ้เย่ เฮ้ยมีแล้วโอ๊ต
อะไร
ไหนวะ ไหนวะ ไหนล่ะ
อะไร
ปลา
ไปรู้หรือ
เมื่อกี้มันดึงบึกบึก
เนี่ยรอยปลาหลุด
จะบอกนะหลุดนะ
เนี่ยรอยปลาหลุดเนี่ยเป็นกระจุก
เมื่อกี้มันบึกบึกเมื่อกี้เนี่ย ทำไมยกขึ้นมาไม่มีปลาวะ
รอยปลาหลุดเป็นกระจุกเลยเนี่ย
เออ หลุดเมื่อกี้นี่เองเลย เอาอะไรวะเนี่ย เอาหลุดเข้าไป กี้มันป่าเลยมันดึงสู้บึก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 
รอยนั่นไงมันพันหลุดเป็นกระจุกกันนะ
เนี่ยคาดเป็นกระจักเลยนะตอนนี้
ปลาพาพัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไร
ปลาปลาปลา
ปลาอะไร
นี่ไง ดึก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 มาจนได้
อ๋อปลานิลน้อยบอกแล้วปลาพาพัน
โอ้โหนี่ไงสภาพ สภาพมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ ผืนนี้ได้เมื่อคืนได้หนึ่งตัวตอนนี้ได้หนึ่งตัว
โอ้ได้ตัวเล็กอะครับ
เฮ้ยดึงขึ้นมาคาดจัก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 นี่ครับมันจะเป็นตอพวกนี้
โอ้
มีหน้าที่นี่ไม่ค่อยมีคนลงตะคัด ไม่เห็นมีใครลงตะคัดเลยนะ
อ้วนมากปลา
ดีนะเราเอาตะคัดเก่าๆมาใช้นะครับ อ่า มันก็ไม่เก่าหรอกแต่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
ปลาตัวเมียลูกลูกปลา จะเป็นตัวผู้
โอ้ย โอ้ย
ตรงนี้ก็รอยหลุดไปเป็นกระจุกเลย
นะ
ไอ้ตรงที่เป็นก้อนเมื่อกี้เนี่ย ตัวแล้วเนี่ย
สุดแล้วครับผม สิบสองเซน รอบละตัว ปลานิลเมื่อคืนยังใหญ่กว่าอีกมั้ง
พอกัน
โอเคไปผืนหนึ่งครับสิบเซนคุณภาพมันจะได้เยอะหน่อยนะสิบเซนเนี้ย อืมเพื่อมุมมองที่ดีเรายืนเก็บเลย สิบเซนตรงนี้ก็กองถึงพื้นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ไงฉลาดจริงๆ โอ้สิบเซนเน้นฉลาดว่ะ
อืมตัวดี
เนี่ยตัวขนาดนี้ครับ สามตัวโลอ่ะ เนี่ย สายเนี้ย เราจะล่อตาว่าดีไหม
รถหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สิบเซนนะครับปลาฉลาดนะครับ
โอ้ตัวนี้ ยาวเงียบ
อ่าแจ๋ว มีกี่ตัวน่าจะหมดฝูงว่ะเรา ถ้าสิบเซนมาล้อมนี่น่าจะหมดฝูงนะ
อืม เนี่ย
เฮ้ยอะไรฉลาดอีกแล้ว ฉลาดแล้วครับสิบเซน เน้นปลาฉลาด เนี่ย <laughs> แต่ละตัว ก็ สามตัวโลจริง ปลาฉลาดสามตัวโล เมื่อคืนได้ไปกี่ตัวนะ
ห้าตัว
ฮะ
ห้าตัว
เจ็ดตัวทั้งหมดอะรวมรวมแล้วนะเจ็ดนี้
อ๋อเมื่อคืนก็ถามเมื่อคืน
เมื่อคืนในห้าตัว
ถามเมื่อคืนแล้วบอกเสร็จ
เมื่อคืนที่เมื่อคืนที่มาถ่ายได้ห้าตัว แต่จริงๆแล้วเมื่อตั้งแต่เมื่อวานได้เจ็ดตัว นี่เพิ่มมาอีกสองละ
ชโดสิบ
สิบเซนสิบเซน
เอามาใช้เรือทำไมแล้ว
สิบเซนเน้นปลาฉลาด เออยืนยืนเก็บอย่างงี้ดูดีหน่อย
นี่รอยปลาหลุดไปเนี่ย
นี่หลุดไป ที่ปลาหลุดนะครับ เนี่ยรอยปลาขาด ขาดเก่าก็ไม่รู้
อะไร อะไรเกาะดีมาก
นี่แหละรอยสลายติด ชึบ
มีปลาเนี้ยอันนี้ปึ๊บ
ไหนล่ะเฮ้ยจริงๆด้วย โหลงมาอยู่พื้นเลยเหรอ
นี่จะติดเหรอเนี่ย
สดๆเลย เมาฉลาด <laughs> เมาปลาฉลาดครับสิบเซน
นั่นก็รอยหลุดเลย
เนี่ยนะ
เป็นปั้นเลยนะ
เพิ่งรุดไป
นี่มันจะติดเหรอเนี่ยไอตัวที่ขึ้นเมื่อกี้ป่ะ
เออ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยปลา
ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตุกตุกโอ้โหตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ได้อยู่ตะเพียนนะครับผม
เพี้ยน จอดก่อน
จอดก่อนจอดก่อน ปลาตัวเดียวดึงทุ่นหายไปเลย อ่ะ
ทำไมสิบเก้าเซนไม่ติดอ่ะ
โอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋วเออมันเนี่ยมันไซส์สิบสองเซนนะเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คกล้องแป๊บนึง ที่ตาล้างสุดเลยนะ
คมสุดแล้วอะ
ไปต่อไปต่อไปต่ออีกนิดนึง มีเพิ่มหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
มีเพิ่มเว้ยโอ๊ต
เฮ้ย มันต้องมาเป็นฝูงดิ
มาเป็นแก๊งมันคือไอ้ผ่านต่อโห
เขาบอกทุนตรงนี้มันจมให้
หนักกว่าเดิมอีก โอ้โหขาดด้วยวะ วิจ่อจ่อ
ตอนจะค่อยไป
ยังไม่ไปยกดูเฉย ขาดขนาดนี้โอ้ดูดิ ไม่ได้ขาดปลานะขาดต่อ
แล้วปลดยังไงเนี่ย
<laughs> ฮะไม่รู้อะแต่มันตายแล้วแหละ เดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อนเหลืออีกนิดนึงจะถึงแล้วแค่นี้เอง
เมื่อวานป่า
อ้าวนี่ไงชลาดหนึ่งตัวผมปลดชลาดตัวนี้ก่อน
จมที่ดิน
จมโคลนเลยอะอยู่กับพื้นเลยอะ
เขาบอกทุนมันจมให้ไปตรงนี้
เออปลามันมันอยู่กับพื้นนะครับจากที่สังเกตการลงมาแล้ว ปลาว่ายติดพื้นเลย แต่พื้นมันก็มีแต่ตอยอะ ต้องเอาราคาตะคัดมาแลกกับปลาแต่ละเม็ดอะ <laughs> ตะคัดไม่ไหม้อย่ามาลงนะ ไม่คุ้ม มีเพิ่มอีกหรือเปล่า
ลงไปดิ
มันลงน้ำติดโอ้โหมาแล้วฉลาดครับ
ไง โอ้เมื่อวานติดอยู่แต่ตรงเนี้ยฉลาดอ่ะ
เออเมาฉลาดแล้วเรา สิบเซนเนี่ยโอ๊ตเป็นฝูงเลยว่ะ
เขาบอกเมื่อวานติดแต่ตรงเนี้ย
โอ้ <laughs> ได้แต่ปลาฉลาดเพียบเลยเว้ย
ไป
เพื่อนนี้คุ้มนะสิบเซนเดี๋ยวไปซื้อสิบเซนอย่างเดียวดีกว่า มาตรฐานได้ปลากินไง ถ้าหมอตะกับก็ตัวใหญ่อะ ไม่เห็นจะมีเลย
มอนตะกาบอกฝั่งนี้เจอน้อย อืม
เออโอเค
โอ้บางคนวันนี้ดูขาดด้วยนะใช่ไหมมันยังติดเลย
อู้อู้อู้มาอีกแล้วสามตัวคู่เลยว่ะสามตัวเลยอะ
โอ้อยู่เป็นฝูง
สามตัวเรียงเลยปลาฉลาด เอาท่าว่ะฉลาดเยอะว่ะเนี่ย
เนี่ย
สี่ตัวโอ้ติดอยู่ที่เดียวกันเลยนะ สี่ตัวครับปลาฉลาด
อยู่เป็นฝูง
ติดจนตายเลย แต่เพิ่งตายไม่เป็นไรสดๆแช่ตู้เย็นเลย
ท่อนเจ้าวางตัวใหญ่ด้วย
จุ๊บอืม
ติดอีกอ่ะอื
ฉลาดเป็นฝูง
ม
ฉลาดเป็นฝูงฝูง
ก็บอกว่าทุนมันจมห้ายไปเลย
มันดึงทุนให้ไปหมดเลยมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกแล้วโอ้นี่ยังสดอยู่
นี่ไง ยังไม่ตาย
เอ้ยยังสดอยู่ครับตัวนี้ฉลาดครับเอื้อ ฉลาดแล้วก็นี่ก็ฉลาด
นี่ตัว
ฉลาดแล้วก็ฉลาด โอ้ยจะสุดแล้วดิสุดแล้วสุดตรงนี้ยกขึ้นมาอีกนิมีอีกไหม
หัวใบ
อืม
โอ้ว่าน้ำมันลงฝั่งนี้เลยเข้ามา
เออนี่มาอ้อมไปทางนู้นเลย อ่ะสุดแล้วครับผมฉลาด
นี่นะ
หมดแล้ว
ตัวสุดท้าย
หมดแล้วไม่มีแล้วโอเค
นี่ ยังไงตัว
ตัวนี้ตัวสุดท้ายเอาไปไหนวะ
ไงแข้ง
อ่ะยังเป็นอยู่เหรอ
แข้งแล้วเป็นที่ไหนล่ะ
<laughs> อ่าสรุปผลงานนะครับผมได้สิบเซนทั้งนั้นเลย สิบเซนทั้งนั้นเลยครับสิบสองเซนได้ปลานิลตัวเดียวนะครับแล้วก็เมื่อเช้าเจ็ดแปดตัวเอ่อเจ็ดเซนนะครับ ที่ต้นคลิป
อ้าว
ไม่ใช่ต้นคลิปดิต้นคลิปตอนเช้าเนี่ย เฮ้ยดูดิสิบเซนนะนับปลาฉลาดจะรู้ได้ได้กี่ตัวสิบเซนหนึ่งสองสามสี่ห้า
ปัด ปัด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวนะครับเฉพาะปลาฉลาดนะครับสิบเซน
สิบสามตัวจากเซนเซนสองตัว
เออสิบเซนนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนอีกสองตัวนะครับ โอ้สิบเซนคุ้มสุดครับหมายนี้ โอเคครับผมก็นี่นะถ้ารวมปลาฉลาดนี้สิบเอ็ดตัวเมื่อวานนี้เจ็ดตัวเป็นสิบแปดตัวนะครับเฉพาะปลาฉลาดสิบเซนนะ
นี่ ตัว
เฉพาะสิบเซนเนี้ยสิบแปดตัวสิบเจ็ดตัวนะครับ
ดูดิ ยาวเกินมือ
โอ้โหสามตัวโลแจ่มเลยนะ
น่าจะเกินโลนะสามตัว
อ่ะก็ไม่ได้ถ่ายรวมให้ดูนะเพราะเราเก็บสามรอบนะครับเอ้ยสองรอบนะ
นี่ตัว
เก็บสองรอบนะครับไม่ได้ถ่ายรวมนะ
ดู
นี่รอบเช้าอย่างเดียวนะครับโอเคได้อยู่ก็หมายนี้รู้แล้ว
รอยมันติดอยู่นี้ดูรอยรอย
รู้แล้วต้องวางให้ถึงพื้นนะครับแต่ว่าขอบๆเนี้ยมันเป็นต้นในเนี้ยต้นในเนี้ยมันจะติดต้นในเนี้ย ต้นต้นอะไรวะต้นไม้กวาดนะครับที่มันนั้นอยู่ใต้น้ำนะครับก็เลย
อมายารับยักษ์
ก็เลย
ต้องออกไปครึ่งน้องเรามัน
เออก็เลยเสียหายเยอะนะครับตะคัดจะเสียหายเยอะหน่อย โอเคครับก็ได้เนาะนี่เอาเยอะเลยละ
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
เน้นเป็นตาฉลาดไปโอเคครับผมถือว่าได้นะครับสำหรับแมตช์นี้ถือว่าไม่เสียหายเท่าไหร่
การนะ ที่การมานั่งจ้องเลย
ก็น้องๆเน้นมาตีกระปอมกันนะหมายนี้นะครับปลาช่อนปลาชะโดเยอะนะครับ ท่าเคยนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะครับราชบุรีนะครับโอเคชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มีคลิปต่อไปไม้ต่อไป
มีแถมครับผมระหว่างเก็บสิบสองเซนครับปลานิลว่ายมาติดเฉยเลย ไซส์เดิมเลย อ่าได้สามตัวนะสำหรับสิบสองเซนนี้ได้ปลานิลสามตัว เนี่ยไซส์ไซส์นี้แหละใหญ่กว่าด้วยนะ ใหญ่กว่าใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัวนี้นะ
หนูบอกแล้วนี่สิบสองเซน
เออแถมอีกหน่อยๆก่อนกลับบ้านระวังเก็บนะครับ
สองเซนสุดแค่นี้เองตัว
สิบสองเซนนี่แหละไซส์สิบสองเซน
ก็ใส่สิบสอง
โอเคครับผมจบคลิป <laughs> เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม